เขาบอกว่าเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยถ้าอยากจะอยู่ให้ประสบความสำเร็จนะและอยากจะมีความสุขอยากจะประสบความสำเร็จ เอ่อพยายามหาคนสามคนนี้ให้เจอ
ค่ะ
หาสามคนนี้ให้เจอ คนที่หนึ่งก็คือพยายามเอาตัวเข้าไปใกล้ชิดเขาคนที่หนึ่งก็คือคนดี
อืม
ถ้าเราได้ใกล้ชิดคนดี
ค่ะ
เราจะได้เรียนรู้ความดีเฮ้ยทำไมเขาคนเขาเคารพศรัทธาคนนี้วะเออไว้เขาเป็นคนดีทำไงเราจะดีแบบเขา คนที่สองก็คือ คนเก่ง
ค่ะ
ถ้าเราได้ใกล้ชิดคนเก่ง เราก็จะพลอยเก่งตามไปด้วยได้เออมันทำไงมันจึงเก่งว่าโอ้ยนี่มันเก่งเป็นทุกเรื่องเลยโอ้มันไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปเฉยๆทุกครั้งที่เข้าไปในโลกโซเชียลเขาไม่เคยเข้าไปเสียเวลา ในโลกโซเชียลเขาเข้าไปพัฒนาตนเองเออเขาจึงเก่งขนาดนี้ ส่วนบุคคลที่สามคือคนที่ มีความสุข
อ่า
เพราะนั้นพอเราได้ใกล้ชิดกับคนมีความสุข